สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ วันนี้ขอคุยเรื่องเกี่ยวกับสีเหลืองนะครับ เรื่องของพระพุทธศาสนา สองสามวันนี้มีข่าวเรื่องของเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพนะครับ เจ้าคุณอาจเนี่ย ลาสิกขาบทอย่างกระทันหัน ลาสิกขาบทอย่างกระทันหันแบบนี้ไม่มีเรื่องอะไรหรอกครับ นอกจากเรื่องอื้อฉาว เรื่องสีกา ไม่ก็เป็นเรื่องขโมยเงินวัด เราคุยกับท่านนี้ดีกว่านะครับ คุณอี้แทนคุณจิตอิสระ สวัสดีครับคุณอี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็พี่หนูครับ สวัสดีครับ
ครับ เจ้าคุณอาจคุณอี้มองยังไงอะครับ มีเรื่องสีกาอีกแล้วอะครับ
คือผมมอง3ส่วนแล้วกันนะครับ ส่วนแรกเนี่ยผมคิดว่า จริงๆท่านเนี่ยเป็นพระที่มีอนาคตนะครับ ท่านอายุ54 พรรษา 34 คือบวชตั้งแต่ 20 นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าคุณชั้นเทพนะครับ ที่พระเทพวชิระปาโมกข์นะครับ วัดตรีทศเทพเป็นวัดหลวงนะครับ แล้วก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียง แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยท่านเองก็เป็นผู้ที่มีความรู้นะครับ ทางธรรมเนี่ยปริญญา7ไม่ง่ายนะครับ ปริญญา7เนี่ยอีก2ขั้นก็ป.เอกเข้าปริญญา9แล้วนะครับ แล้วก็ท่านเองก็เป็นพระที่มีบทบาทในการพัฒนานะครับ มี ญาติโยมเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มีวิธีคิด แล้วก็พยายามจะไปขยาย เรียกว่าโครงการใหม่ๆนะครับ ต่างๆนะครับ ที่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ มีวิธีการเทศการสอนเนี่ยก็น่าจะเรียบง่ายสุขุมลุ่มลึกนุ่มนวลนะครับ แต่ปรากฏว่าก็ติดกับดักนารีพิฆาตอีกแล้วครับ <laughs> นารีพิฆาตเนี่ย
นารีพิ คุณอี้นารีพิฆาตเนี่ยมันเข้าไปในวัดได้ยังไงอะทำไมถึงพิฆาตแต่ก่อนก็เฮียแย้มเป็นคนหนึ่งแล้วก็นี่มาเฮียอาจเนี่ยฮะ เข้าไปได้ยังไงอะฮะนารีพิฆาต
จริงๆจริงๆต้องยอมรับนะครับว่าสุภาพสตรีเนี่ยจะเข้าวัดเนี่ยเยอะกว่าผู้ชาย เท่าที่ผมเห็นนะครับ ผู้หญิงเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนแต่ส่วนใหญ่ไม่จะเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยก็จะเข้าวัดมากกว่าผู้ชาย แล้วจะเข้าแล้วเนี่ยก็จะคุยนาน คือจะเข้าไปดูแลนะครับ เอาใจใส่เริ่มจากอาหารขบฉันทั้งหลายทั้งปวง เพราะว่าคนเป็นผู้หญิงเนี่ย อาจจะเข้าไปเริ่มต้นอาจจะไปด้วยเจตนาบริสุทธิ์นะครับ เพราะคิดว่าพระท่านเนี่ยบางทีไม่ได้ดูแลสุขภาพ ไม่มีใครดูแลเรื่องของอาหารขบฉันต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าไปดูแลเรื่องอื่นๆ อย่างวัดที่ผมเคยไป ร่วมกิจกรรมหลายๆวัดเนี่ยผมก็จะเห็นว่าทั้งคนทำบัญชีทั้งคนดูแลต่างๆเนี่ยถ้าไม่นับรวมไวยาวัจกรเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงหมด
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงเมื่อเข้าถึง โอกาสแล้วได้เห็นอาจจะเห็นยอดเงิน แล้วก็เข้าไปดูแลบัญชี ส่วนตัวหรือดูแลยอดบริจาคก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดความโลภขึ้นมาได้ครับ
โลภแล้วก็เลยต้องภาษาเขาพูดแบบภาษาไทยง่ายๆนะพอโลภเห็นเงินวัดเยอะๆก็เลยอยากจะตะบกพระเป็นผัวเหรอคะ
<laughs> ใช่ครับผมคิดว่ามีส่วนนะครับเพราะว่าอย่างกรณีล่าสุดเนี่ยก็เป็นสีกากรเนี่ยก็ชัดเจนว่าเพิ่งเข้ามาได้ปีกว่าแต่ว่าเห็นว่าก็ไปมาหาสู่วัดนี้อยู่พอสมควรแต่ว่าเหตุมาเกิดมันประมาณต้นปีที่แล้วที่มีข่าวลือกันออกมานะครับว่าก็เข้าไปตีสนิทใกล้ชิดจนกระทั่งในที่สุดก็ไปเกิดความสัมพันธ์ นะครับฉันชู้สาวกับพระจนเป็นเหตุให้ท่านเจ้าคุณอาจเนี่ย อาสนะร้อนอยู่ไม่ได้แล้วครับ
ส่วนใหญ่พระเนี่ยเวลาเขามีอะไรกับ สีกาเนี่ยเขาก็จะไปที่ข้างนอกวัดใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยถ้าเป็นระดับเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องที่เก็บเงินด้วยแล้วก็จะมีกล้องวงจรปิดที่ค่อนข้างจะมีหลักฐานบางทีก็จะไปข้างนอกแล้วก็เท่าที่ผมได้ติดตามเนี่ยก็จะมีสีกาเนี่ยมารับ ขับรถมารับท่านออกไปนะครับเป็นประจำเพื่อไม่ให้อาจจะไม่ให้ผิดสังเกตว่าท่านขับเองนะครับคนก็อาจจะไม่สังเกตแต่ว่าพอเป็น สีกาขับให้พอดีไม่ได้เปิดกระจกฝั่งคนขับก็อาจจะไม่เห็นพอไปข้างนอกปั๊บเนี่ยที่เหลือก็ <laughs> ใส่สบงและทรงพลังก็ว่ากันไปตามเรื่องครับ
อ๋อถอดสบกและทรงพลังโอเคแต่คำถามถามว่า เป็นระดับถึงเจ้าอาวาสอย่างเงี้ยเหมือนเฮียแย้มอย่างเงี้ยเวลาออกจากวัดเนี่ยบรรดาพระลูกศิษย์อะไรไม่สงสัยไม่อะไรอะไรยังไงกันเหรอคะ
ก็ในทางกลับกันนะครับในการปกครองคณะสงฆ์ของวัดเนี่ยเจ้าวาดจะค่อนข้างมีบทบาทนำทั้งในแง่บทบาทนำที่สูงมากทั้งในแง่ของกฎหมายเจ้าวาดจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเจ้าเหมือนเป็นผู้แทนของหน่วยราชการที่ดูแลวัดเลยแล้วก็ในแง่ของการปกครองลำดับชั้นของสงฆ์ที่เรียกว่า เหมือนกับว่าอาวุโส จริงเขาเรียกว่าพันเตนะครับแต่ว่าในความเข้าใจของทางโลกก็คือว่าลำดับอาวุโสในการบวชเนี่ยเจ้าวาดเนี่ยก็คือเบอร์หนึ่งที่มีอำนาจในทาง บริหารจัดการ ให้คุณให้โทษกับพระลูกวัดได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นพระลูกวัดเนี่ยจะค่อนข้างเกรงใจแล้วก็ไปถึงเกรงกลัวนะครับอำนาจของเจ้าวาดในลักษณะที่ว่าถ้าเป็นวัดที่มีลักษณะอย่างเงี้ยมีเขาเรียกไฮรักีของการปกครองเนี่ยนะครับมีลำดับขั้นการปกครองเนี่ยนะครับก็จะไม่ค่อยยุ่งกันโดยเฉพาะลูกศิษย์เนี่ยนะครับคือปกติเจ้าวาดก็จะมีรองเจ้าวาดมีผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับแล้วก็มีพระต่างๆแต่ว่าถ้าลูกศิษย์ที่เข้ามาดูแลใกล้ชิดเนี่ยก็จะเป็นพระที่หนุ่มๆหรือพระเด็กๆครับก็คือจะพอเป็นระดับเจ้าวาดเนี่ยก็จะไม่กล้าหือและส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวชตั้งแต่เณรเป็นเณรก็จะรู้ระเบียบรู้
อือฮึ ไม่กล้าหือ อือฮึ
มารยาทรู้จรรยาพอเจ้าวาดบอกว่าอย่าพูดหรือว่าไม่ให้ยุ่งหรือว่าเป็นกิจส่วนตัว
อืม
พระลูกวัดเด็กๆหนุ่มๆ ก็จะไม่กล้าไปยุ่งครับ
กรณีของเจ้าคุณอาจเนี่ยสีกาที่เข้ามายุ่งเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรอะฮะ
ผมเข้าใจว่าเดิมทีก็คงจะเป็นคนที่ไปวัด ไปมาหาสู่ทีนี้พออาจจะด้วยหลง
อายุอาชีพ
อายุนี่น่าจะประมาณ30เห็นว่าพอไม่ได้เด็กมากนะครับ30กลางๆแล้วก็ค่อนไปทาง40คือ37 38ประมาณนี้นะครับสีกากอไก่แล้วพอมีความสัมพันธ์แล้วเนี่ยคือที่ผม ได้ข้อมูลมาคือว่าก็จะใช้เล่ห์เพทุบายในการออกอุบายว่าเนี่ยท้องตั้งท้องซึ่งก็ทำให้เจ้าวาด อดีตเจ้าวาดเนี่ยทิดอาจเนี่ยตกใจเนื่องอาจจะอ่อนทางโลกแล้วก็ไม่ทันมาเล่ห์มายาหญิงมารยาหญิงเนี่ยนะครับก็เลยหลงเชื่อแล้วก็ เห็นว่ามีการโอนเงินให้นะครับหลักตอนแรกเริ่มต้นหลักหมื่นก่อนเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเรียกค่าดูแล7 ล้าน แต่ว่าทิดอาจเนี่ยยังไม่ได้ให้แต่ว่าอาจจะโอนเป็นค่าดูแลค่าอะไรต่างๆตามภาษาคนที่
อืม
เขาเรียกว่าแม้จะมีพรรษาแก่กล้าทางธรรมแต่ว่าอ่อนต่อทางโลกนะครับแล้วก็อาจจะเห็นว่าก็มีความสัมพันธ์กันจริงแล้วก็ถูกขู่ว่าจะเปิดคลิปเปิดแชท ที่คุยกันและแบล็กเมลกันเนี่ยมาแบล็กเมลนะครับก็อาจจะทำให้ เจ้าคุณอดีตเจ้าคุณอาจเนี่ยนะครับ ตกใจแล้วก็อาจจะทำตัวไม่ถูกแล้วก็ลุกลี้ลุกลนเป็นพิเศษนะครับ
แสดงว่า เฮียอาจเนี่ยเฮียอาจเนี่ยก็สู้เฮียแย้มไม่ได้เนอะเพราะว่าสีกาของเฮียอาจเนี่ยแก่แต่ของเฮียแย้มเนี่ยเด็กแต่นี่อยากรู้ว่าคือพี่พอดีขอต้องขอโทษคุณผู้ชมนะครับพอดีว่า อ่านเรื่องการเมืองเยอะเรื่องนี้เลยไม่ได้อ่านศึกษาละเอียดทั้งเฮียอาจแล้วก็เฮียแย้มเนี่ยบวชตั้งแต่เด็กป่ะฮะ
คือเฮียแย้มบวชตั้งแต่เด็กเป็นสามเณรนะครับแต่ว่าเฮียอาจเนี่ยบวชตอน20พรรษาจึงอยู่ที่34แล้วก็อายุ54นะครับก็คือบวชเป็นพระ
โอเค
เนี่ยจะอายุมากกว่าแล้วก็พรรษาสูงกว่าเนื่องจากว่าบวชนานกว่าหลายปีครับ
ถ้าเฮียแย้มเนี่ยแกบวชตั้งแต่เด็กเนี่ยโอเคแกอาจจะอ่อนต่อโลกเพราะว่าเป็นสามเณรมาเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเจอผู้หญิงมาสัมผัสตัวแล้วก็เด้งดึ๋งอะแบบส่งพลังขึ้นมาเนี่ยก็เข้าใจว่าแบบ มัน ตบะแตกอะแต่ว่าเฮียอาจเนี่ยถ้าบวชตั้งแต่ตอนอายุ20ก่อน20ก็น่าจะมีอะไรกับผู้หญิงอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะ
คือก็เป็นไปได้นะครับแต่อย่าลืมว่าคนที่บวชตั้งแต่หนุ่มๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีสองสามปัจจัยหนึ่งคือว่าพอบวชตั้งใจศึกษาธรรมะจริงๆบวชแล้วยาวเช่นว่าอาจจะพอ20เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะว่าทดแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วก็อาจจะซาบซึ้งในพระธรรมแล้วก็บวชยาวกับอันที่สองที่ผมได้ยินมามากเลยก็คือว่า
อือฮึ
ไม่มีรายได้ไม่รู้จะทำงานอะไรแล้วก็ อาจจะที่บวชตั้งแต่เด็กเพราะว่ายากจนฐานะยากจนนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เห็นเป็นโอกาสในการที่เติบโตในการที่จะได้เรียนหนังสือนะครับเพราะว่าสมัยก่อนถ้าได้บวชเนี่ยก็จะได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่พระที่ คือเขาเรียกว่าตามหลักจิตวิทยาด้วยนะครับก็คือว่าของมัสโลเนี่ยก็คือว่า ความพร้อมทั้งสถานภาพทางสังคมสถานภาพทางการเงินสถานภาพของอารมณ์พฤติกรรมเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับว่าเชื่อว่าตัวเองสามารถควบคุมสถานการณ์ในวัดได้ดีพอจึงเป็นเหตุให้หลงระเริงและก็ไปเสพกามโดยที่อาจจะไม่ทันระวังตั้งตัวว่าจะถูกเปิดโปงหรือจับได้เร็วขนาดนี้ครับ
คุณอี้แต่ทั้งสองท่านเนี่ยอายุ50กว่าเนี่ย เขาปล่อยให้ผู้หญิงเข้ามาอยู่2ต่อ2ได้ยังไงอะทั้งสองพระทั้งสองอดีตพระทั้งสองรูปเนี่ยเขาปล่อยที่เขาเป็นเจ้าอาวาสเขาไม่รู้เหรอคะว่าการที่เขาอยู่กับผู้หญิง2ต่อ2เนี่ยมีโอกาสที่แบบว่าตัวเองอาจจะเผลอใจไปหรือผู้หญิงเนี่ยสมัยนี้มันก็น่ากลัวอาจจะเข้ามาปุ๊บแล้วก็ปั๊บปั๊บจับจูบจับกอดจับปล้ำท่านเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วท่านก็เลยตบะแตกอะไรเงี้ยมีโอกาสเป็นไปได้พูดอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้ตำหนินะคือเป็นไปได้ว่าสีกาเหล่านี้เนี่ยอาจจะใช้วิธีการคือจู่โจมพระเลยอะแล้วพระก็ไม่เคยเจอผู้หญิงอยู่ๆเดินจู่โจมอย่างนี้ปุ๊บก็อย่างที่บอกฮะอะไรนะ อะไรทรงพลังขึ้นมาทันทีถอดสบงทรงพลัง
ถอดสบงและทรงพลังใช่ถอดสบงและทรงพลัง
ใช่
<laughs> ก็เป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่ายิ่งอย่าง เฮียแย้มเนี่ยคือเด็กเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยอายุ10กว่า10 16 15 16เรียนมัธยมแล้วก็เอ็นดูเริ่มจากเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะครับแล้วก็ พอ เอ็นจริงๆด้วยนะฮะเพราะเราพอเอ็นดูไปดูมาส่งเสียให้เรียนอย่างนั้นเด็กก็อาจจะเห็นว่าเป็นโอกาสก็เลยออดอ้อนตอนแรกอาจจะหวังเงินหวังทองอย่างเดียวแต่พอไปไปมากิเลสของพระอาจจะกำเริบนะครับก็อาจจะขอดูคลิปขอดูภาพโป๊หน่อยขอดูภาพวับวับแวมแวมก็เลยเลยเถิดไปก็เลยถูกเขาเรียก backfire หรือว่าการถูกเอามา ย้อนกลับมา แบล็กเมลท่านได้นะครับในแง่ของตอนอย่างกรณีของทิดแย้มเนี่ยก็ชัดเจนว่าหวังเงินนะครับโอนไปต้องหลายสิบล้านก่อนหน้านี้นะครับเพื่อจะไปลงทุนแล้วก็ด้วยความเป็นพระผู้ใหญ่ที่คิดว่าคงไม่มีใครทำอะไรได้มีเงินเยอะเหลือเฟือเพราะไม่ใช่เงินตัวท่านเองด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าเดี๋ยว คงไม่ได้เลยเถิดไปนะครับเพราะอย่างทิดแย้มเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางเพศลึกซึ้งแต่มีการจ่ายเงินไปดูแลกันเยอะแต่ว่าของ
อืม
ทิดอาจเนี่ยชัดเจนว่ามีความสัมพันธ์ทางเพศแล้วก็ถูก backfire หรือว่าถูกที่จะเอามาเคลมให้หวาดกลัวครับ
ตอนนี้ที่แยมเขาท่านเป็นยังไงบ้างอะคะ เฮียแยมอะคะ
ตอนนี้เฮียแย้มน่าจะผมคิดว่าคดีหลักๆเนี่ยน่าจะถูกดำเนินคดีโดยบิ๊กเต่านะครับในเรื่องของการที่ยักยอกเงินวัดไปแล้วก็ยังมีพฤติกรรมไปยืมเงินของวัด ที่อยู่ในเครือข่ายวัดเครือข่ายของท่านเพราะท่านเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าคณะภาคที่ดูแลภาคของท่านด้วยนะครับเพราะว่าไร่ขิงเนี่ยเป็นวัดที่มี บทบาทนำค่อนข้างสูงแล้วก็เงินที่ ถูกยืมไปเป็น10 ล้านแล้วก็ที่หายไปอีกเป็นร้อยล้านครับ
ตอนนี้อยู่ในคุกเปล่าคะ
เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในคุกแล้วครับเพราะว่าต้องลาสิกขาแล้วคงต้องเข้าคุกครับ
กรณีของเจ้าคุณอาจเนี่ยเฮียอาจเนี่ยสุดท้ายแล้วเห็นว่าหนีไปที่ ประเทศลาว
ผมเข้าใจว่าท่านคงมี connection เพราะเดิมทีเนี่ยท่านจะไปสึกที่ลาวและคงจะไปเตรียมตัวที่จะหนีไปอยู่ที่นั่นอยู่แล้วแต่ว่าที่ลาวไม่มีใครสึกให้ก็อาจจะเห็นว่าต่างนิกายหรือว่าอาจจะมีอะไรมลทินมาบางอย่างและที่ลาวเนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวดในเรื่องของวินัยสงฆ์นะครับกว่าเราคล้ายๆกับว่าทั้งลาวทั้งพม่าเนี่ยถ้าไม่น่าเชื่อนะครับอย่างพม่าเนี่ยตอนที่ผมทำดุษฎีนิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องเชิงพุทธศาสนาเนี่ยอาจารย์ผมบอกว่าที่พม่าเนี่ยเขายังมีความพยายามที่จะอนุรักษ์รักษารูปแบบบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพุทธเถรวาทที่เข้มข้นไว้นะครับแต่ว่าโอเคพระที่ไปขับเคลื่อนเรื่องการเมืองก็มีส่วนหนึ่งแต่ที่ลาวเนี่ยก็คล้ายๆกันวิถีจารีตของเขาเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ในเชิงของจารีตที่เข้มข้นกว่าเราแล้วก็คงไม่มีใครสึกให้เพราะอาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปอย่างไรท่านก็เลยต้องกลับมาที่อำเภอเมืองที่วัดจันทร์สามัคคีที่หนองคายนะครับแล้วก็การสึกถ้าสังเกตดูนะครับในขณะที่ท่านเนี่ยพูดถึงว่าท่านเป็นเจ้าวาดวัดตรีทศเทพบัดนี้ขอให้จำข้าพเจ้าว่าเป็นคฤหัสถ์เนี่ยปรากฏว่าจริงๆตอนนั้นเนี่ยพระก็ควรจะเอามือลงคือท่านหลังจากที่ประกาศเป็นคฤหัสถ์แล้วก็พระเนี่ย ถอดสังฆาติท่านออกเนี่ยจริงๆนั่นถือว่าหมดจากความเป็นพระแล้วนะครับแต่พระที่ อยู่บริเวณนั้นน่ะพอท่านอดีตเจ้าคุณอาจไปกราบเนี่ยท่านก็ยังยกมือพนมรับคือนี่เป็นธรรมเนียมสงฆ์นะครับเวลาพระไหว้กันเนี่ยพระที่รับไหว้ก็ต้อง ยกมือรับแต่จริงๆแล้วในขณะนั้นเนี่ยท่านถือว่าเป็นฆราวาสแล้วแต่ด้วยความที่ทั้งพรรษาทั้ง เรียกว่า สมณะ ก็เรียกว่าอะไรนะสมณะ ตำแหน่งทางสงฆ์เนี่ยฮะ ผมนึกแต่คำว่าสมณสารูป
สมณศักดิ์เหรอ
สมณศักดิ์ใช่สมณศักดิ์สูงมากนะครับท่านเป็นชั้นเทพเนี่ยก็คือชั้นสามัญชั้นราชชั้นเทพชั้นธรรมชั้นพรหมแล้วก็สมเด็จ นะครับเพราะอีกสองขั้นเนี่ยท่านก็จะเป็นสมเด็จแล้วนะครับก็ถือว่าสูงมากทีเดียวนะครับ ในยิ่งในต่างจังหวัดเนี่ยชั้นเทพเนี่ย มีแต่ไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเองก็อาจจะ ไม่ชินที่มีพระระดับชั้นเทพเนี่ยมาลาสิกขาที่วัด เรียกว่าวัดบ้านนอกก็ได้นะครับแบบนี้ครับ
ถามคุณอี้หน่อยสิคะ คือเฮียอาจเนี่ยเขาไปขอลาสิกขาบทที่ลาว แล้วก็ไม่ได้แล้วก็กลับมาลาสิกขาบทที่จังหวัดหนองคายเนี่ย
หนองคาย ครับ
คำถามถามว่า จริงๆท่านไม่ต้องลาสิกขาบทก็ได้นี่คะ เพราะว่าการที่ให้สีกาเนี่ยมาถอดสบงก็ถือว่าลาสิกขาบทแล้วนะคะ <chuckles> ทำไมท่านต้องทำให้มันแบบว่าให้มันถูกต้องตาม ศาสนาคะ
จริงๆอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าปาราชิก4นะครับปาราชิก4คือฆ่าคนนะครับลักทรัพย์เกินกว่า5มาสกแล้วก็เสพเมถุนเนี่ยนะครับแล้วก็อวดอุตริมนุสธรรมถามว่าท่านเองคงจะมีความสำนึกผิดบางอย่างนะครับในใจของท่านหรือไม่ที่รู้สึกว่าการไม่ทำให้เป็นรูปแบบมันก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ยติดกรรมหนักไปตลอดชีวิตคือขณะนี้ก็ติดหนักแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าการที่ท่านไม่ได้ลาสิกขาไปเนี่ยมันก็จะทำให้ท่านมีความรู้สึกว่า
อยาก
ทำแล้วไม่สมบูรณ์นะครับคือทำบาปก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าพิธีกรรมในความเป็นสงฆ์เนี่ยมันก็ควรจะต้อง ในทางพุทธศาสนาเนี่ยจะมีข้อหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับก็คือเหมือนกับการชดใช้ความผิดที่ตัวเองก่อไว้ได้แต่ไม่ใช่การล้างบาปแต่เรียกว่าปริวาสกรรมก็คือว่าเป็นลักษณะเหมือนกับพระที่ทำความผิดบางอย่างแล้วก็คือไป ขอให้พระภิกษุรูปอื่นได้กำกับดูแลหรือว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกผิดก็เข้าไปชดใช้ความผิด ในวัดนั้นๆหรือไปอยู่กรรมเนี่ยแต่กรณีนี้เนื่องจากปาราชิกเนี่ยเป็นหลักวินัยที่รุนแรงแล้วก็ปาราชิกก็คือผู้พ่ายแพ้คือต้องขาดจากความเป็นพระทันทีเนี่ยแต่ด้วยความที่ท่านเองอาจจะคิดว่าไหนๆก็ขาดแล้วเนี่ยก็อยากจะล่ำลาเป็นครั้งสุดท้ายทำให้มันถูกต้องตามสิ่งที่ท่านได้รู้สึกสำนึกมาก็อาจจะเป็นความต้องการของท่านก็ได้ครับอันนี้ผมคาดการณ์นะครับว่าท่านคิดอย่างไร
ตอนนี้เสร็จแล้ว2เจ้าคุณนะคะคาดว่าจะมีเจ้าคุณอื่นๆที่จะเจอสีกาตะบอีกไหมคะ
คือถ้าถามผมผมก็คิดว่ามีนะครับแต่ผมก็ไม่อยากให้มีนะครับเพราะว่ามันก็คงเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในสังคมที่ ต้องยอมรับว่าพระเองเนี่ยก็คือมนุษย์คนหนึ่งถ้ากลไกในการบริหารจัดการในวัดเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันท่านออกจากสองสิ่งก็คือสตรีกับสตางค์สตรีกับสตางค์ซึ่งเป็นศัตรูของพรหมจรรย์นะครับมันก็จะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้แล้วก็วัดเนี่ยที่มีพระที่เป็นระดับเจ้าคุณเนี่ยนะครับก็มักจะมีความเสี่ยงเพราะว่า ความเป็นสมณศักดิ์เนี่ยจะเป็นสิ่งการันตีให้ผู้คนที่ อยากจะเข้าไปไหว้พระเนี่ยรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นว่าอย่างน้อยเนี่ยเป็นเจ้าคุณชั้นนี้คงไม่ทำผิด คงมีความบริสุทธิ์คงมีคุณูปการมากมายถึงได้รับสมณศักดิ์ระดับนี้ ก็เหมือนกับแทนที่เราจะไปไหว้พระตาสีตาสาเราก็จะไปไหว้พระที่มีชั้นหน่อยแล้วเงี้ยมันก็จะได้การันตีว่าอ๋อท่าน
อืม
เราได้บุญมากขึ้นกว่าพระธรรมืดา
อ ม อืม ครับ คำถามสุดท้ายถามคุณอี้แล้วกันแบบว่าขอแบบภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะ ผู้หญิง ที่เป็นสีกาเนี่ยที่ไปตะบ อวัยวะของพระแล้วก็เอาจับพระทำผัวเนี่ย มันจะตกนรกขนาดไหนอะฮะ
ผมว่าถ้าพระรูปนั้นเนี่ยเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเกิดทำให้ไปยั่วยวนจนท่านตบะแตกเนี่ยนะครับผมว่าอันนี้เป็นบาปเป็นกรรมที่ถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบเหมือนถ้าพระเนี่ยได้รับบาปกรรมที่เป็นกรรมหนักเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็ต้องไม่ต่างกัน นะครับแล้วก็เป็นกรณียิ่งถ้ามีเจตนาไปสึกพระเนี่ยไปจับพระสึกจับพระทำผัวเนี่ยนะครับก็ยิ่งมีเจตนาหนักมากนับคูณตามจำนวนความถี่ของการมีเพศสัมพันธ์กันก็ว่าได้คือไม่ใช่ว่าครั้งเดียวจบแล้วได้มาเป็นผัวแล้วก็ไล่กันไปยิ่งมีความสัมพันธ์เท่าไหร่ทำให้พระเสื่อมเสียศีลมากเท่าไหร่นะครับยิ่งเสียหายหนักทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับทั้งการที่เป็นบวชผู้ที่เป็นบวชเป็นพระเนี่ยผมว่าน่าจะรุนแรงกว่าผู้หญิงนะครับแต่ว่าผู้หญิงที่มีเจตนาทุกอย่างเนี่ยดูที่เจตนาอันที่สองเนี่ยนะครับถ้าหากว่าพระนั้นเนี่ย ไม่ได้มีความต้องการพูดง่ายๆคืออาจจะไปหาทางยั่วยุนะครับเอายาให้กินแล้วก็หมดสติขาดสติไปแล้วไป ข่มขืนหรือละเมิดทางเพศต่อท่านเนี่ยอันนี้ก็จะบาปหนักและที่สามเมื่อเกิดผลลัพธ์แล้วเนี่ยไปหลอกลวงท่านซ้ำทั้งเรื่องเงินเรื่องทองไปหลอกลวงว่าจะ เอาคลิปไปปล่อยเอาวิดีโอไปแฉ อย่างเงี้ยเพื่อทำให้ท่านอับอายเสื่อมเสียและอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถต่อรองหรือต่อสู้ได้อันนี้ก็จะบาปคูณ3ก็บีครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอี้นะครับมาเจอทีไรมีแต่เรื่องพระที่ไม่ดีแต่ต้องบอกกับคุณอี้เหมือนกันใช่ไหมว่าจริงๆเนี่ยพระดีๆในประเทศไทยยังมีเยอะแยะมากมายคุณอี้ช่วยยืนยันหน่อยฮะว่าพระดีๆเยอะในประเทศไทยมากมายเพียงแต่ไม่เป็นข่าวที่เป็นข่าวก็คือพระไม่ดี
คือผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแล้วก็พระที่ดีๆบางทีท่านก็ไม่อยากที่จะคือบ้านเราเนี่ยบางทีนำเสนอข่าวบางทีชอบนำเสนอข่าวร้ายข่าวร้ายลงฟรีข่าวดีเสียตังค์อันนี้เราท่องมาตั้งแต่เด็กแล้วก็พระดีๆเนี่ยบางทีท่านก็ไม่ค่อยชอบออกสื่อเราก็ต้องไปตามหาในวัดในป่าในอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าวิธีดูพระดีมี3ข้อนะครับข้อแรกเนี่ยก็คือว่าดูประวัติการประพฤติปฏิบัติท่านว่าท่านมีครูบาอาจารย์เป็นใครท่านปฏิบัติธรรมแนวไหนนะครับถ้าไม่มีสายการปฏิบัติไม่มีแนววิปัสสนาจารย์มาสอนไม่มีวิปัสสนาธุระมาดูแลมาอะไรเงี้ยก็ มัน ก็ยังไม่ถือว่าเป็นพระที่สมบูรณ์ในความเห็นผมนะครับเพราะว่าพระต้องสอนปฏิบัตินะครับถ้าไม่สอนปฏิบัติเน้นแต่เรื่องของวัตถุพิธีกรรมอะไรเงี้ยก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีความเสี่ยงข้อที่2เนี่ยพฤติกรรมส่วนตัวเวลาคุยด้วยกับท่านเนี่ยจะต้องไม่มุ่งเน้นในลักษณะที่ว่า เย้ายวนชวนใจให้บริจาคให้ทำบุญด้วยวิธีต่างๆที่ อาจจะไม่ถูกจริตเช่นว่าสะเดาะเคราะห์นั่นนู่นนี่แล้วก็ดูดวง ทายให้หวยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือต้องระวังนะครับอันที่3คือต้องมีเสนาสนะแล้วก็มีเรียกว่า บริบทของที่อยู่นะครับพื้นที่อยู่สังฆ พื้นที่ทำสังฆธรรมสังฆกรรมต่างๆเนี่ย ให้ มีผู้หญิงให้น้อยที่สุด ทั้งสตรีและสตางค์คือศัตรูของพรหมจรรย์เชื่อผมอย่างนี้นะครับแล้วผมก็จะช่วยทำให้เราสามารถสกรีนพระได้ดีแล้วก็ผู้หญิงที่ไปวัดเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังตัว อย่าไป จ้องว่า จะจับพระมาเป็นสามีเลยเพราะว่ามันจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวไปตลอดชีวิตครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอี้แทนคุณจิตสระนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับพระดีๆที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มีอยู่ตามที่ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเราก็ไป ตามหาแล้วก็ไปกราบท่านนะครับแต่ที่สำคัญคืออย่าติดพระเลยไม่ว่าพระรูปนั้นจะเป็นแบบไหนอย่าติดพระแล้วก็ฝากอีกนิดนึงสำหรับสีกาทั้งหลายนะฮะที่มีทัศนคติในการที่จะจับพระมาทำผัวมาทำสามีอ่ะก็ ถ้าไม่กลัวเกรงบาปไม่กลัวนรกก็ทำไปเถอะฮะแต่ มันหนักหนาสาหัสนะฮะจริงๆแล้วถ้าอยากได้ผัวเนี่ยที่มีสตางค์เนี่ย หานอกวัดก็ได้นะฮะไม่ต้องเข้าไปหาในวัด นะครับขอร้องนะคะให้พระดีๆมีอยู่ที่ประเทศไทยบ้างฮะจะจับมาทำผัวหมดมันจะ ประเทศเรามันจะแย่นะคะและที่สำคัญคือผู้หญิงคนนั้นเนี่ยบอกเลยไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณเอาไปยั่วพระเนี่ยมันอาจจะเน่าอาจจะเหม็นแล้วก็จะเละเทะในชาตินี้ก็ได้นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ
ตอนเนี้ยคู่จิ้นพี่เป้ยมังกรกำลังจะเป็นตำนานแล้วนะ
นี่ตุล จะมาอยู่กับเราที่นี่อ่ะ
มึงจะเสียงานเพราะกูไหมวะ
ทำไมอ่ะ มึงก็ตอบกูดี
ไม่มีไอ้ตุลสักคนหนึ่งอ่ะทุกอย่างก็จบแกต้องกลับไปจิ้นกับเป้ย
แต่
ไม่มีแต่ แกเป็นสินค้าของฉันฉันสั่งให้แกทำอะไรแกก็ต้องทำจะมารักแท้บ้าบออะไรน้ำเน่า